สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็ผมอยู่ที่ปากน้ำแขมหนูนะครับจังหวัดจันทบุรีเอาเรือลงที่ ครัวพัชรีนะครับนี่ บริเวณเดิมวันนี้มากับน้องเตอร์นะครับก็ โอ้โหหลังเลิกงานมีเวลาตีเหยื่อปลอมแป๊บเดียวถ้านับเวลาก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับเดี๋ยวจะลองดู เราจะไปตีเหยื่อปลอมกันนะครับก็ อ่า มาดักตีปลาช่วงหัวน้ำขึ้นครับ ถ้าอยากจะ หาปลาเก๋าตัวใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าจะเจอไหม อ่ะนะครับคันตีปลาเก๋าที่ใช้นะครับวันนี้ เป็นงานเบสนะครับ งานเบสครั้งแรกเลยก็จะเป็น ผมใช้ Richman Instinct นะครับ อ่าจะลองใช้เหยื่อปลั๊กก่อนครับเพราะว่า เหยื่อปลั๊กสามารถเล่น อ่า ก็ได้เร็วนะครับ เล่นได้เร็วในอ่าหมายที่มันเป็นลักษณะของ คลื่นลมขนาดนี้นะครับบางทีเรา เราเรือเราไปเร็วมาก นะครับ เซตเบรกให้ตึงๆครับ ต้องแน่นเลยครับเบรก บางทีปลาที่นี่ไซส์โอ้โห ไซส์ใหญ่ครับนี่ ตีเช็คดูก่อนครับ โอ้โหลม แต่ว่าตีได้นะครับ เอาเรือเราเลี้ยงระยะ อาจจะ ลมอาจจะเข้ากล้องนะครับแต่ตีได้ นะครับ ในบางช่วงบางตอน อันนี้ผมใช้ พี อี หนึ่งจุดห้า นะครับ Black Paper Light นะครับแล้วก็ ช็อคหน้าสี่สิบครับ ช็อคหน้าสี่สิบ ตียากนิดนึง ต้องเอาเรือประคองครับ ต้องรอดูก่อนครับถ้าตรงนี้ไม่เบาเดี๋ยวเราขยับครับ โอ้โหลมสุดยอด ครับ โอ้โหลมแรงจริงๆ นี่ครับ โดนแล้วครับ อือเด้อ บอสครับใส่บอสเลยครับอือ จะมุดครับ โอ้โห โอ้โห ริดแมนสิบ โอ้โหอินสติ้ง มาครับมา เจอกันหน่อยโอ้ย นี่ครับคนเดียวครับ อ่า ล้างไว้ก่อนนะครับ โอ้โห กัดแล้ว ใสสวยนะครับนี่ ลากเข้ามาครับอึ๊บ
Okay.
โอ้โหเต๋อเอ้ยไซส์นี้ ไม่เล็กเลย กับคัน Richman Instinct นะครับ สิบยี่สิบหกฟุตหกนะครับนี้เป็น weight ที่เขาตีชะโดครับผมจัดเลยนะครับ บอกพี่โน้ตว่าขอเอามางัดปลาเก๋าหน่อยจัดให้เลยครับโอ้โหสุดยอดครับล้างอย่างเดียว
ไม่ได้ตีได้แค่ชะโดนะครับ เก๋าไซส์นี้เอาขึ้นแบบชิวๆเลยครับ
นี่ครับกับปลาเก๋าไซส์นี้ นี่ ดูครับโอ้โห
ไม่มีสองโลตัวเนี้ยฮะ
ใหญ่ โอเคเดี๋ยวเก็บปลาครับตอนนี้ลมมาแล้วเคลียร์ปลา เดี๋ยวเตอร์ไม่ได้ตกปลา มันมีปลานะแต่มันยังหาไม่เจอเนี่ย มันมีลม ฮะ ไม่ใช่มันไม่มีนะมัน อุ้ย อุ้ย โคตรใหญ่เตอร์ ล้างแล้วเอามาอยู่มันอยู่มันอยู่ไกลเกิน โอ้ย ตะปลามากินด้วย เหยื่อเหลือตัวเดียว <laughs> ใหญ่ครับเมื่อกี้ใหญ่จริงๆ ก็น่าจะสูสีกันนะประมาณสองโล เรียบร้อยเลยครับพี่น้อง ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆ กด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 